สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมใน Minecraft หนึ่งจุดสิบหก อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการไปทำอะไรเข้าไปรับชมเกมกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ถึงเวลาที่ต้องทำฟาร์มเหล็กแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนสิ่งที่ต้องเตรียมนี่คือผมแดแต่จริงๆผมเตรียมไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมเตรียมไว้ตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าขออนุญาตเมาปีกอีลิท่าก่อนละกันแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราต้องใช้ปีกในการเดินทางด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับใส่ไปเลยครับทุกคนผมไม่ต้องใส่ชุดโอ้โหปีกมันจะพังแล้วพี่ครับอย่าเพิ่งพังได้ไหมครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปตรงหมู่บ้านตรงนู้นก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการไม่เสียเวลาก็ ไปเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวลืมเอาผู้มาชิบหายไปเอาผู้ก่อนแล้วกันครับทุกคน ทุกคนครับผมรู้สึกว่าไอ้ฟาร์มเหล็กเนี่ย <laughs> ผมลองทำหลายๆแบบแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าแบบที่ผมทำบางทีมันก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไปตอนแรกผมจะไม่ก๊อปของคนไทยนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มีจริงๆครับทุกคนครับผมจะไปก๊อปของฝรั่งแต่ว่ามันไม่ได้มันทำไม่ได้ก็เลยต้องใช้สูตรของคนไทยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้เริ่มจะมีการให้ความลงความล้างกันเกิดขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าน่าจะพอนะครับ เอ็น พี ซี ประมาณยี่สิบตัวที่ผมต้องใช้นะครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรงฟาร์มเหล็กที่เรา แบบทำการเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับขอเวลาสักครู่นะครับทุกคน เดียวเดียวเดียวเลย เลยไม่ได้ครับคุณโอเคครับคุณผู้ชมครับผมว่าน่าจะได้แล้วตรงนี้ผมเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำไฟมาเยอะจะจัดเลยเนาะพี่เก็บเอาไฟไม่ต้องใช้หรอกมาตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวไปใส่ทำไมล่ะพี่ครับทุกคนครับผมว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องมีกล่องประมาณ อ่าผมลืมเอากล่องมาอีกแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองไปดูกล่องตรงบ้าน เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องบ้าน เอ็น พี ซี แล้วไปตัดตรงนี้มา <laughs> ไปตัดตรงนี้ก็พอแล้วมั้งเดี๋ยวไปวางเฉยไปผมนี่ชอบซุ่มสมซุ่มซ่ามเนาะกดผิดตลอดโอเคเราต้องใช้สองกล่องนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็คือเดี๋ยวขออนุญาตเตรียม copper ก่อนนะครับนี่จะเป็นสูตรโบราณนะครับเป็นฟาร์มเหล็กโบราณมากเลยคุณผู้ชมครับ อย่างแรกก็คือต้องวางกล่องสองกล่องนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วาง copper ไว้ข้างหลังนะครับอันนี้คือ <laughs> ไม่รู้จะสอนทำไมทุกคนก็ทำเป็นกันหมดละมั้งคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้รอบๆอีกประมาณกี่บล็อก <laughs> ลืมไปดูมาจำไม่ได้เฉยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวความคิดมันก็ขึ้นออกมาเองครับคุณผู้ชมครับวางรอบๆกันแล้วกันเดี๋ยวผมต้องเอากระจกอีกคือผม เป็นคนที่เตรียมอะไรไม่เคยพร้อมสักอย่างเลยเนาะพี่ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวต้องวางตรงนี้อีก สองบล็อกนะครับเราต้องวางขึ้นประมาณสี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด อ่าพี่ โอเคเตรียมไม้ครบแล้วกันใช้ประมาณใช้สักแพ็คหนึ่งแล้วกันคุณครับโอเคครับทุกคนเราต้องใช้อันนี้นะครับทุกคนเป็นนั่งร้านนะครับ <laughs> คือผมไปคราฟมากับต้นไผ่นะครับทุกคนครับโอเคครับขึ้นมาสูงสุดแล้วก็วาง หนึ่ง สอง แล้วก็สามแล้วก็สี่นะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับสอง สามแล้วก็สี่ครับเราก็วางอีกทีครับคุณผู้ชมครับวางวางแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมทำตามผมนะครับคุณผู้ชมครับผมว่าน่าจะทำเป็นกันหมดแล้วมั้งพี่ครับโอเคครับต่อไปก็คือว่าเราต้องทำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราต้องอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าเราต้องเราต้องต่อแบบนี้เดี๋ยวเราต้องต่อแบบนี้อย่างละแปดนะครับคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับทุกคนครับคือรอบๆอย่างละแปดเลยครับคุณผู้ชมครับคือคงทำเป็นกันหมดแล้วแต่ว่าอยากจะสอนอีกทีเนาะเพราะว่าชอบสอน โอเคครับต่อไปขึ้นมาตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วางตรงนี้ให้ครบมันให้ครบแบบอย่างละแปดอย่างละแปดนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการไม่เสียเวลาก็ตัดเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับต่อไปได้แบบนี้แล้วเราต้องวางให้รอบๆด้วย <laughs> เดี๋ยวตกอีกแล้ววางรอบๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวของหมดผมว่า หินไม่น่าพอแน่เลยพี่ครับผมขี้เกียจไปเอามากเลยหินเนี่ยไม่เคยเตรียมความพงความพร้อมอะไรเลยผมนี่แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับค่อยๆทำไปช้าๆนะครับไม่ต้องรีบครับทุกคนจะได้ทำเป็นกันทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมว่าเขาทำเป็นกันหมดแล้วครับคุณครับยังจะมาสอนอีกเนาะโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าอันนี้มันเป็นสูตรเก่าแก่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า อา หนึ่งจุดหนึ่งหก นี่คือมันทำแบบใหม่แล้วแต่ว่าผมลองไปทำแบบในโหมดสวรรค์คือแบบว่าผมทำไปหลายแบบมันไม่ได้นะครับนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมเล่นใน พี เอส โฟร์ หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณผู้ชมโอเคครับต่อไปก็วางรอบๆอย่างนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับชอบไปวางเล่นในจอนี่วางไม่เคยโดนตลอดเลย <laughs> พี่นี่โอเคครับคุณผู้ชมครับวางให้มันรอบๆอย่างนี้ครับง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่ยากเลย คุณผู้ชมครับต่อไปมันจะได้แบบนี้เราก็ทำการเอาหิน ปิดให้หมดเลยครับคุณผู้ชมครับปิดปิดอย่าให้เหลือครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะปิดตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับโอเคครับถ้าไงก็ตัดเลยแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมทำการไปเอาอันนี้มาด้วยนะครับบินไปเอาหินเพิ่มครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่น่าพอต่อไปก็คือว่าเราต้องวางนี้ไว้สองบล็อกนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่เราจะล้อมตรงนี้อีกสองบล็อกครับคุณผู้ชมโอเคครับทำไปเลยครับคุณผู้ชมครับต้องตัดไหม ผมว่าทุกคนเดี๋ยวกลัวทุกคนไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวพยายามจะตัดไอสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้วกันครับคุณผู้ชมครับถ้าบางที่แบบถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆก็จะตัดออกแต่ถ้ามันจำเป็นหรือว่าคุณผู้ชมไม่รู้ก็จะไม่ตัดออกแล้วกันนะครับทุกคนง่ายๆครับทุกคนวางอย่างนี้รอบๆเลยครับอย่างละสองบล็อกครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำให้ดู <laughs> ทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องตัดเนาะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องบ่นกำลังทำตามอยู่เลยครับพี่ครับพี่ไปตัดอีกแล้วโอ้โห เมื่อกี้ผมไปเอาเตียงมาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้มันดึกมันดึกเกินไปก็เลยต้องเอาเตียงมานอนไม่งั้นผมโดนพี่นกกระทืบแน่นอนครับพี่นกนี่ตอนดึกๆนี่ชอบบินมาตีผม <laughs> ตลอดเลยโอเคครับวางไว้สองบล็อกครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตัดแล้วกันครับจะได้ให้ดูไปเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับวางอย่างละสองบล็อกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมวางอย่างนี้ใช่ไหมวางละสองบล็อกเสร็จแล้วผมก็ไถไปเรื่อยๆมาถึงรอบตรงนี้ต่อไปก็คือว่าเราต้องมี <laughs> ผมต้องมีเตียงเดี๋ยวผมต้องไปเอาเตียงอีกนะครับคุณผู้ชมครับต้องบินไปตรง <laughs> ทางไหนวะลืมตรงไหนวะตรงนู้นครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะไปเอาเตียงนะครับคุณผู้ชมต้องการเตียงประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเตียงนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับถ้าไงก็บินไปเอาเตียงก่อนแล้วกันผมต้องมีไม้ด้วยครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าของไม่ได้เตรียมอะไรเลยคิดจะอัดก็อัดเลยเนาะเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวบินไปก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟาร์มแกะผมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเจอแล้วครับโอเคครับ เราต้องมาเอาขนแกะนะครับคุณผู้ชมครับจะ <laughs> ผมไม่รู้ต้องใช้เท่าไหร่นะอย่างน้อยก็คือต้องให้ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดเตียงอะครับคุณผู้ชมตรงนี้คือผมเผา smooth stone ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวมาเอาเพิ่มก็ได้ไหนๆก็มาแล้วขอเอาเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับคือไม่ได้เล่นเลยครับคุณผู้ชมมันก็เลยเผายังไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชมครับที่จริงไอ้ smooth stone เนี่ยที่ผมเผาเนี่ยผมจะเผาเป็นทำเป็นทางนะครับนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าฟาร์มแกะเราแกะเรามันยังเนี่ยคุณผู้ชมครับมาดูตรงนี้ครับฟาร์มแกะเราเดี๋ยวขนแกะอยู่ไหนขนแกะเรายังน้อยอยู่นะครับนี่ขนาดน้อย <laughs> สองแพ็คขนผมหมายถึงขนแกะพวกสีอื่นนะครับคุณผู้ชมที่ไม่ใช่สีขาวครับสีขาวพอดีว่าฟาร์มสีขาวเราทำเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูสิครับต่อไปก็สีดำมันยังไม่ครบครับคุณผู้ชมครับก็เลยต้องแบบทิ้งไว้ก่อนครับฟาร์มตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวถ้าจะทำจริงเดี๋ยวมาอัดให้ดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเตรียมโครงเตรียมของให้พร้อมกว่านี้แล้วกันครับจะได้ทำเตียงให้ครบยี่สิบเอ็ดอันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องบินกลับอีกแล้วใช่ไหมพี่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับต่อไปทำเตียงโอ้โหยี่สิบเอ็ดอันเป๊ะจะจัดโอเคเดี๋ยวต้องเอายี่สิบเอ็ดอันนะครับคุณผู้ชมครับทำให้หมดเลยครับ อ่ายังไม่พอครับคุณผู้ชมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบแปดแล้วก็สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอ้โหเป๊ะนะครับคุณผู้ชมครับไม้นี่ไปตัดมาเมื่อกี้เองเพิ่งไปขุดตรงนู้นมาด้วยล้นไปหมดแล้วมั้ง <laughs> โอเคต่อไปก็ขึ้นมาแล้วเราต้องทำการวางไอ้ตัวตัวนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกระโดดสิครับพี่ครับวางไอ้ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นโอ๊กนะครับโอเคครับวางรอบๆไปเลยครับคุณผู้ชมครับวางให้มันรอบๆเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือมันจะกันแมวเกิดนะครับคุณผู้ชมครับผมอยากให้ iron golem เดี๋ยวแมวอ่ะมันจะเกิดอยู่แล้วมันจะเกิดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าโอกาสแมวเกิดมันจะน้อยกว่า iron golem ครับ iron iron ดีพูดผิดอีกแล้ว iron golem ครับพูดอะไรก็ไม่รู้โอเคครับถ้ายังไงเดี๋ยวขอล้อมก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างล่างก่อนได้ไหมผมต้องต้องเล็งทางดีๆครับคุณผู้ชมโอเคครับประมาณนี้ตรงนี้คือตรงกลางเนาะโอเคครับต่อไปก็คือว่าเราต้องมาวางกระเดี๋ยวเราต้องมาวางกระจกฝั่งซ้ายนะครับคุณผู้ชมวางขึ้นไปสามบล็อกเลยครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเลยแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวขออันก่อน <laughs> เดี๋ยววางครบขึ้นสามบล็อกใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวผมลืมอะไรหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมครับไม่น่าลืมอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมเราต้องวางงี้มาประมาณอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่น่าจะสี่มั้งครับคุณผู้ชมครับประมาณเดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดนะแป๊บนึงคุณผู้ชม <laughs> ผมลืมครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ทำผิดทำผิดเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยได้ครับคุณผู้ชมวางมาทางซ้ายสามนะครับแล้ววางมาทางขวาก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็ตรงนี้อีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ห้าบล็อกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับแล้วก็วางรอบๆเลยครับคุณผู้ชมผมวางเลยหรือเปล่าวะไม่ได้เลยนะโอเคครับต่อไปก็ทำการขึ้นจิ๋วไปวางนั่งร้านนั่งนั่งร้านนี่ลิ้นพงลิ้นพันหมดแล้ว อี พี นี้ก็น่าจะผม คือผมทำ <laughs> ฟาร์มเหล็กตรงๆแล้วผมทำไม่เป็นนะทุกคนผมเลยต้องไปดูพวกใน YouTube เงี้ยพวกฝรั่งทำแต่ว่าพวกฝรั่งทำผม <laughs> ผมทำไปแล้วแต่ว่าทำไม่ได้เลยต้องกลับมาดูของคนไทยนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วไม่อยากก๊อปของคนไทยนะครับเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าไปก๊อปของคนนู้นคนนี้นะครับแต่แต่ไม่มีทางเลือกเนาะเราเล่นเอาชีวิตรอดนะครับเราไม่ได้เล่นแบบว่าเราต้องการแบบฟาร์มเหล็กจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอเคครับต่อไปก็คือว่าเราจะมาวางเตียงกันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเตียงอยู่ข้างล่างเปียวเตียงก่อนแล้วกันแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนครับต่อไปมาถึงเวลาวางเตียงนะครับนะครับ <laughs> คุณเดียวลิ้นพันอีกแล้วหนึ่งสองเดียวหนึ่งสองสามเราต้องเอาออกมานะครับ สามใช่ไหมสี่สี่แล้วก็ห้าหกแล้วก็เจ็ดครับลืมไปไม่ได้เล่นในโหมดแบบสร้างสวรรค์นะครับคุณผู้ชมก็เลยต้องมาวางทีละอันทีละอันไม่ชินเลยพี่ครับแล้วก็หนึ่ง สองแล้วก็สามวางให้วางให้เป็นสิบสี่อันครับตรงนี้ครับทุกคนสาม สี่แล้วก็ห้านะครับห้าเสร็จหก เจ็ด ห้า หกแล้วก็เจ็ดตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็คือวางยังไงก็ได้ที่จริงมันต้องวางแค่สิบเอ้ยวางแค่ยี่สิบนะครับแต่ผมแถมให้อีกอันหนึ่งแล้วกันครับจะได้เป็นยี่สิบเอ็ดเหมือนในคลิปที่ผมไปดูเขาทำมานะครับคุณผู้ชมลอกคำพูดเขามาเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับต่อไปก็วางแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับวางแบบนี้ครับเดี๋ยวผมกดไลค์ให้เขาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ที่ผมไปก๊อปเข้ามานะคุณผู้ชมอย่ามาดงมาด่ากันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับต่อไปได้แบบนี้เดี๋ยวได้แบบนี้แล้วได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการทุบกระจกเอาออกเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตทุบกระจกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเลยแล้ว <laughs> ชอบจะเลยตลอดโอเคครับต่อไปที่ผมเมื่อกี้ผมไปเตรียมเอาตัวนี้มานะครับคุณผู้ชมครับเราต้องใช้กล่องตัวนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมต่อไป <laughs> ก็คือขออนุญาตต้องเราต้องกดชิปแล้วก็วางครับแต่ว่าผมกดในอ่ากดในจอยก็ต้องกดเป็นอ่า อาร์ สาม นะครับ <laughs> เป็นกดนั่งนะครับใครที่เล่น พี เอส สี่ ก็ทำตามได้นะครับสูตรนี้มันไม่เหมือนกับ พี ซี นะครับคุณผู้ชม พี ซี นี่คือ <laughs> ฟาร์มเหล็กบางทีก็ทำไม่ติดด้วยไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมต่อไปก็วางรอบๆเลยครับคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวแล้ววางอย่างนี้ผมจะออกยังไงพี่ครับโอเคครับตีตรงนี้ก่อนแล้วก็วางรอบๆตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ปิดตรงนี้ให้หมดเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เพื่อเพื่อที่จะทำการเดี๋ยวผมลืมใส่ เอ็น พี ซี แล้วเปล่าวะหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคไม่เป็นไรผมจำได้ละคือเราไม่เราไม่ต้องให้ เอ็น พี ซี มานอนครับคุณผู้ชมครับก็ปิดไว้ก่อนเพื่อที่จะทำให้ เอ็น พี ซี แบบรู้สึกอยากจะนอนนะครับคุณผู้ชมต่อไปก็คือว่าเราต้องทำการวางไอ้ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับไอ้ตัวนี้ที่เราไปคราฟมาเมื่อกี้เมื่อกี้เลยผมบินไปคราฟมาเมื่อกี้วางแบบเดี๋ยววางผิดด้านแล้ววะ วางผิดด้านครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเล็งด้านดีๆโอเคด้านนี้ครับคุณผู้ชมครับวางแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสวยครับสวยครับสวยจะจัดแล้วก็วางแบบนี้ครับคุณผู้ชมไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าผมไปลองมาทำในโหมดสร้างสรรค์หรือสร้างสวรรค์แล้วนะครับว่ามันได้ผลนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็คือวางกระจกไว้แบบนี้แหละครับไอไอวางตรงนี้ไม่เท่าไหร่หรอกครับคุณผู้ชมเดี๋ยว เอ็น พี ซี เราก็ต้องไปลากมาอีกครับประมาณ ยี่สิบ ตัวคือเหนื่อยแน่ๆ อี พี นี้แต่ผมจะพยายามสร้างให้เสร็จเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยววางรอบๆตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ วางตรงนี้ไปด้วยเดี๋ยว อ่าบินไปข้างล่างก็ได้ <laughs> กระจกหมดตลอดโอเคบินเลยตลอดไม่เป็นไรกระจกเอามาเยอะๆเลยพี่โอ้โหลืมนี่เป็นคนชอบลืมตลอดผมวางแบบนี้ <laughs> ทุกคนคิดว่าสวยบ้างไหมผมว่ามันก็ มันก็ถ้ามองมองดีๆมันก็ได้อยู่ถ้าเราตกแต่งแบบอีกสักนิดนะครับคุณผู้ชมครับผมว่ามันน่าจะสวยกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่สวยแล้วนิดหน่อยพอแล้วกันเนาะโอเคครับคุณผู้ชมครับต่อไปเราจะเปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่ว่าเราจะไปลาก เอ็น พี ซี เข้ามาหาเรานะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมเราต้องวางแบบนี้สามอันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับวางได้แบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตผมต้องทำอ่าผมต้องไปลาก เอ็น พี ซี มาด้วยครับคุณผู้ชม <laughs> ผมต้องต่อรางรถไฟจากตรงนู้นเพื่อที่เอา เอ็น พี ซี มาตรงนี้ ยี่สิบ ตัวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ <laughs> คือเราต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับในการลาก เอ็น พี ซี เอ้ยเราต้องทำทางรถไฟครับทุกทุกคนครับก็คือว่าน่าใช้เวลาสักครู่ครับคุณผู้ชมผมก็จะพยายามต่อไปตรงนู้นนะครับ เพื่อที่จะเอา เอ็น พี ซี เข้าไปประมาณ ยี่สิบ ตัวเลยครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมานานแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อนละกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ต้องไปเอารางรถไฟมาติดอีกโอ้โหเสียเวลาจะจัดไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมอย่างน้อยเราก็มีการตัดได้ครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะต่อรางรถไฟไปตรงนู้นต่อไปก็คือว่าเอา เอ็น พี ซี เดี๋ยว เฮ้ยได้เดี๋ยวที่จริง อ๋อเราเราต้องเอานี้ออกก่อนโอเคครับดัดพี่อย่าบังดิครับคุณโอเควางวางไว้เยอะพี่ไปก่อนผมทำงงทำงานอยู่คุณนี่ตลอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะเอานี้มาโอเคครับวางตรงนี้ไปไปเลยไปโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปดูผลเดี๋ยว อืมปีกผมจะพังแล้วว่าผมไม่อยากจะบินแล้ว <laughs> คุณครับแต่ว่าเรา เดี๋ยวเราต้องไปดูผลงานเราตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมครับว่า เอ็น พี ซี มันเข้าไปตรงนู้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตัวที่สองพี่ครับผมใช้ เอ็น พี ซี เข้าไม่ใช่คุณเข้าครับคุณนี่ตลอดเลยเดี๋ยวฆ่าเลยแล้วกัน B อ่ะโอเคต่อไปพี่ เอ็น พี ซี ไม่ไม่เอาไม่ต้องเอาเบบีขึ้นเนาะเดี๋ยวพี่มาตรงนี้หน่อยคุณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือแบบว่าเป็นที่ทางไปเที่ยวอย่างดีขึ้นไปเลยครับคุณสวยครับคุณต่อไปก็วางตรงนี้ครับให้ เอ็น พี ซี ขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชมคือผมต้องใช้เวลาประมาณสักน่าจะนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราขอตัดไปเลยแล้วกันได้ไหมครับคุณผู้ชมครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะถึงอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปก็คือว่าเราต้องเอานี้คืนเนาะผมกลัวไปตีโดน เอ็น พี ซี ว่ะคุณผู้ชมมันต้องมันมีเทคนิคไหม เฮ้ยพี่มันโอ้โหมี baby อะไรตรงนี้คุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโคตีตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราต้องการเอารางรถไฟคืนนะครับ <laughs> เพื่อที่ไปใช้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่จริงที่จริงเราใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นลาวาแล้วกันเนาะเพราะว่าลาวามันฆ่า iron golem ง่ายกว่าเยอะครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็คือต้องเทลาวาด้วยครับคุณผู้ชมครับเทไปสองด้านนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเอาลาวาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับลาวาไม่เท่าไหร่หรอกคือต้องลาก เอ็น พี ซี มาถึง ยี่สิบ ตัวครับคุณผู้ชม ถ้าเราได้ตัวลูกมันใช่ไหมครับเราก็จะฆ่าทิ้งครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราไม่ต้องการดีอ่ะเราไม่ต้องการตัวลูกนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องการตัวที่เป็นผู้ใหญ่ครับที่ว่ามันจะให้ iron golem เราได้นะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ในการลาก iron golem ให้มันมาครบประมาณ ยี่สิบ ตัวก่อนละกันครับคุณผู้ชมครับจะได้ไม่ต้องเสียโอ้โหเกิดมา ดีแล้ว <laughs> พี่รักกันเยอะจะได้โตมากันเยอะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะได้ไม่ต้องลากบ่อยนะคุณผู้ชมถือว่าดีไหมคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ทุกคนครับคือลากมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เมื่อกี้ผมลืมไปว่าเราต้องวางน้ำตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับคือต้องวางตรงนี้แล้วก็วางน้ำให้มันไหลมาอยู่ตรงกลางนะครับคุณผู้ชมถ้า iron golem เกิดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ดูจากวิแววแล้วผมเห็น iron golem มันเกิดแค่ตัวเดียวเลยอะคุณผู้ชมครับตรงนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ทุบตรงนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเอ้ยลืมเอาหญ้าอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอไปดูผลผลิตนะครับเมื่อกี้ iron golem มันเกิดตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมคือได้แต่เดี๋ยวใครตีผมคุณนี่ตลอดเลยแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> คุณเดี๋ยวต้องไปนอนก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่นี่โอ้อะไรวะพี่ผมจะขออนุญาตเป็น เตียงผมหายไปไหนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมทุบเตียงไว้ไหนวะล้วนหล่นไปในลาวาเลยหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอ iron golem เกิดสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตกมาเฉย iron golem เมื่อกี้เพิ่งเกิดนะครับทุกคนครับเดี๋ยวลองดูว่ามันได้ผลไหม <laughs> มาดูแบบใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับตัวแรกก็น่าจะ บินเป็นที่ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าน่าจะได้เอ้ยพี่เนี่ยแมวมันชอบเกิดตลอด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ตกตรงนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวแมวมันจะเกิดเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับคุณผู้ชมผมว่าน่าจะได้ประมาณแค่นี้ละมั้งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องตกแต่งผมจะเอาไว้ทีหลังแล้วกันคุณผู้ชมครับถ้ามันลิงก์กันแบบอย่างเงี้ยที่ใครไม่รู้ตีผมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมผมว่าน่าจะสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีกี่ก้อนนะครับเมื่อกี้เพิ่งเกิดมาเมื่อกี้ไม่ได้ไม่นานตอนนี้เรามีแค่สิบก้อนนะครับคุณผู้ชมผมว่ามันน่าใช้เวลาประมาณหกสิบประมาณห้าสิบวินาทีครับถึงมันจะเกิดอีกทีแล้วครับ <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าใช้เวลาทำตรงนี้นานมากครับคุณผู้ชมครับนานจะจัดเลย ส่วนมากนี่แมวมันจะเกิดเยอะกว่านะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็ประมาณสี่สิบกว่าวินาทีถ้าที่ผมนับนะครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็กลับกลับบ้านเดี๋ยวไอ้รถกิเลนมาเกิดอะไรตรงนี้ครับคุณผู้ชมโอเคครับยังไงก็กลับบ้านก่อนละกันครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับคลิปนี้ใช้เวลาทำก็ นานพอสมควรตรงนี้ เอ็น พี ซี ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ